แหวนพิรอด มีใครมีบ้างครับ แหวนพิรอด มีใครมีบ้างครับลูกศิษย์คนไหนมีบ้างครับ
นี่แหวนของปู่ใช่ไหมครับ
นี่แหวนของปู่ ปู่ก็จะมีพระหลวงปู่หลวงตาอยู่ที่บางทะลุเพชรบุรีพ่อไห
ครับ
พ่อไหพ่อไหก็จะ พูดง่ายว่าเขาเรียกว่าสะไอ้แลกเปลี่ยนวิชาเออ <coughs> แลกเปลี่ยนวิชา พ่อจัวให้วิชาลิง เห็นไหมสืบทอดไหม สืบทอดไหมฮะอาจารย์พ่อจัวให้วิชาลิง พ่อไหจะสักไม่สักไม่รู้แต่ให้วิชาลิง พ่อไหก็ให้วิชามาคือนี่แหวนพิรอด
อืม
นี่ไม่ใช่ยกนิ้วกลางนี่หว่าน่าเกลียด
โชว์โชว์ใกล้ๆหน่อยครับนี่ปู่ถักเองใช่ไหมครับ
นี่ ใช่นี่ นี่
ปู่ถักเองเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
เออนี่อ่ะถือไปนี่เขาแลกเปลี่ยนวิชากัน ระหว่าง